ไงไปกันเลยไหม
จงสิโรราบพลังแห่งการทำลาย
ถึงเวลาแช่แข็งแล้ว ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะอย่า เป็นซากน้ำแข็งไปซะ
ความมืดอันเปล่งประกาย
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
ทีเดียวก็พอ
ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ
เป็นซากน้ำแข็งไปซะ
บทเพลงแห่งการรักษา
ถึงเวลาแช่แข็งแล้ว
ลงโทษประหาร จงสิโรราบพลังแห่งการทำลาย
เป็นซากน้ำแข็งไปซะ อย่า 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 ทีเดียวก็พอ
ความมืดอันเปล่งประกาย
ฮะ จะ อย่า
เป็นซากน้ำแข็งไปซะ ถึงเวลาแช่แข็งแล้ว
ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ ลงโทษประหาร
เป็นซากน้ำแข็งไปซะ ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะอย่า ทีเดียวก็พอ
จงสิโรราบพลังแห่งการทำลาย ความมืดอันเปล่งประกาย
เป็นซากน้ำแข็งไปซะ
บทเพลงแห่งการรักษา
ถึงเวลาแช่แข็งแล้ว
ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ ลงโทษประหาร
เป็นซากน้ำแข็งไปซะ อย่า อย่า ทีเดียวก็พอ
จงสิโรราบพลังแห่งการทำลาย
อย่า
ความมืดอันเปล่งประกาย
เป็นซากน้ำแข็งไปซะ
ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ